โชว์หน่อยโชว์หน่อยฝึกมาตั้งนาน มา เฮ้ย ลูกลูกลูกเสียเสียหมดจะวางล่างไปดึงอุ๊บระวังอุ๊บโอ้ย โอ้ยไปแล้วไปแล้วลากเรามานี่ก่อนมานี่ก่อนลูกเอ้ยมานี่เอ้ยดึงมาอึ๊บนี่มึงทำหน้าแดง โอ้ย โอ้ยหาเปียกไปแล้วดึงดึงมาเออ ขาอ่อนเอาระวังไอ้ติดมุม ขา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 โอ้ยระวังระวังระวัง ระแวง โอ้ยอะไร พอแล้วโอ้ยปวดหัวกับพวกมึงจริงเลยแย่เก้กันเนี่ยพอแล้ว โชว์เลยเหรอ โชว์ฉากแรกโชว์เลย
ดูหน้าน้องค็อป
โอ้ย เจ็บท้อง
ดูหน้าน้องค็อปนะครับ
อ่ะคุณหมอครับคุณหมอจ๋าคุณหมอเอ้ยคุณหมอครับโชว์ฉากแรกชุดแรกเอาตัวไหนดี ตัวดุๆเลยนะฉากแรกชุดแรกจะโชว์อะไรครับ ฮะ นั่งหายแค่ ดุๆเลยนะมันไม่กัดเหรอ กัด มึงไม่กลัวไง ลองดูครับเอาผู้ช่วยเอาเข้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผู้ช่วยแรกฉากแรกชุดแรกก็นั่งหางจระเข้ก็จับหางลากขึ้นมาครับ เฮ้ยเฮ้ย อาจับหางลากขึ้นไปครับ นี่แหละครับไอ้เข้ฟาดหางครับ โอ้แขนหัก จับหางลากขึ้นไปครับ ระวังดีก็จระเข้ไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกครับนะอย่าประมาทนะครับอันตรายนะครับนะคิดถึงไว้นะ
นั่งลงลูก
คิดถึงคุณบาดึงเข้าไปอ่ะดึงสองสามดึงฮึบเออเหวี่ยงซ้ายฮึบนี่ดึงดึง จะอึบนี่ดึง ดึงเอออึบดึงดึงผู้ช่วยดึงเหวี่ยงเอาไป เอาหมอหมอผู้ช่วยไม่ไหวช่วยหน่อยจับตัวจับตัวมาเดี๋ยวหมอหมอช่วยมานี่มาฮึบอัพนี่เนี่ยอึบซออึบซออึบซอยอึบซอยพอ ไอ้ฮะวันนี้นี้ผู้ช่วยนี้โอ้ เฮ้ยหมอเมื่อกี้อะไรขาวๆเว้ย หน้าท้องเอาหมอดึงให้ดูที่ผู้ช่วยดึงมันเป็นนี่มึงดูหมอนี่ดูวิธีการดึงหางในสองมือจับให้มันเออจับให้มันนี่ดูดูพร้อมเบี่ยงฮึบนี่เห็นไหมเบี่ยงซ้ายนี่เบี่ยงขวาเบี่ยงเออ ดึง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 เออโอ้ยเออมานี่หมุนหมุนหมุนเอ้ยจ้าจ้า เดินหน้าไป ไปแดกมันเลย เออโอ้ โอเค เอามือวางผู้ช่วยลงมาดิ เอาหมอจัดที่กระถางเคครับ โอเคจัดที่กระถางน้องจระเข้กันสักก่อนคุณหมอครับว้าย อ่าลงมาแบบขาอ่อนด้วย โอ้ย โอเคครับ คุณหมอฮะจระเข้ตัวนี้มีชื่อไหมครับมีชื่อว่า น้องถุงทองครับอายุอานามสิบสองปีนะ กำลังเป็นสาวอ้อๆเลยพร้อมแล้วม้วนหางครับฮึบ แปะแน่ โอเคตอนนี้ก็ทางจับตัวดูครับฉากในจุดนี้ผิดพลาดมาครับอันตรายครับนะฮะกัดตูดไม่เท่าไหร่ครับพลาดไปโดนไข่เลยมึงยุ่งเลยนะ ไม่โดนเนาะไม่มีก็ไข่ก็ตัดทิ้งไปแล้ว โอเคพอแล้วหย่อนตูดหย่อนก็ลงไปนั่งหางจระเข้จับตัวดูอย่างกระพริบตาพอแล้วหย่อนอือ เฮ้ย เอาจริงเลยกัดตูดขาดนะมึงนะ นั่งอยากนั่งจริงถ้าอยากนั่งต้องคุยกับมันครับหมอคุยเป็นไหม คุยกับไอ้เข้ต้องคุยก่อนก็จะนั่ง โอเคได้คุณหมอคุยดูฮะ ก่อนจะนั่งหางจระเข้ต้องคุยกับน้องจระเข้กันซะก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะคุยกันแบบไหนคุยกันอย่างไรก็คุยกับจระเข้ โอเคพอเราขึ้นมาอาปากกว้างๆสูงๆยิ้มมันหวานสวยๆก็ไอซะไหมดูครับนะยิ้มมันหวานอาปากขึ้นมาอ่า ฟันเต็มปากอาญาเลยครับหมอก็คุยแบบไหนก็จับตาดูครับคุณน้องคุณหนูครับวิธีการคุยกับจระเข้ครับนะไอ้ ไอ้ห่าให้ไปคุยไม่ได้ให้มือยัดปาก อ๋อใช้ภาษามือแล้วก็ไปบอกหาตกใจหมดเห็นเอามือยัดเข้าไปจะคิดว่าจะให้มันกัดเล่นเออ โอเคหมอคุยว่าไงครับบอกมาที่บอกว่าไงบอกมันว่า